สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูทุกคนนะครับนะโอ้ยมาแล้ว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  เด้รถมาแล้วผู้
มันจะเก็บลง
มือนี้กัดปุระครับเป้าหมายครับ นี่ครับเจ้าของสระผัดมาแล้วครับ ผมผัดเว้าสิมาลักสิบเบ็ด
ลายเนาะปลาสู
มุมไหนน้องมันยังไง ยายสมเรามาตึกทางไหน
ไอ้สมมันก็มายืนยังแย่แต่หมู่นี้แต่ฝั่งนี้แหล้ว
อืม นี่ครับ
ความตัวเหนือได้มันพลิกมือหรือประชิง
อืม
เจ้ามีจักที่ว่าวิชานี่ฮะบ่อยเดียว
มูจ้า คอยกับบ
เจ้าของย่านข่อยหายบ่
คอยคอยกับบได้มาแล้วเนาะ
เจ้าเราบ่กล้าเข้ามาย่านข่อยหายบ่ติ
ของผู้สกผู้ช่วยเนาะเกิดเจ้าโทเอา
โอ้
มาจัดแถวแถวนี้เด้ส
โอ้เป็นแนวนั้นเนาะ
จะความเนาะอือป่าผู้ มันจะเป็นตาเด็กนั่นอยู่เนาะ
ลงหมูเจ้าวัตถุดีอยู่
ฝีมือสิจำได้แม่นบ่ อยากเห็นฝีมือมันบ่
แต่ยันแต่ฝีมือเจ้าหั่นแหละมันบอกถึงอยู่นี่ฮะ
เอาดึงแล้วดึงแล้วดึงดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วโอ้ เดี๋ยวนี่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 โอ้ นี่นี่นี่ครับ อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วแหกมาแล้วครับ อ้าว เดินตรงนี้เลยปั๊มนี่ แรกแห้งมันก็มาแล้วครับ บึงนู้ครับสิได้ กับข้าวไปให้ ทีมงานเพิ่นตัดไม้นะครับ โอ้ปลาในสระนี้มันจะค่อนข้างที่จะยาก กินยากครับ บ่คือปลา ปลายนานะ ดันไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยโอ้เสียงปลาคอ เข้าป่าไปเลย โอ้เสียงถึงน้องมัน เอ้ยโอ้ยลุด โอ้ ไม่มีฝีมือเหมือนเดิม ไม่เคยตกต่ำเรื่องฝีไล่ฝีมือ โอ้เขาป่ามีป่านะครับ ติดติดโอ้ยติดปลาครับบ่ติดติดน้ำติดดี เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เงี้ยก่อน อุปสรรคเยอะจังเลยอุปสรรคเยอะจังเลย นะ ตอนแล้วตอนแล้ว อี ตัวที่สองแล้วครับโอ้มีตัวตัวใหญ่เลยครับ เหลือง อ่ะเก็บปลาก่อน โอ้ปลาคือบุกินเบ็ดนะครับ เขาเว้าอยู่น้องนี่ ถ้าไปตึกได้ฮอต สิบตัวนี่เก่ง อ๋ออ๋อ ตุ้มโอ้ยเกาะเกาะหาน อยากจะสิย้ายน้องแล้วครับ ตึกเบิ่งสักพักซะก่อน มันสิบ่คือปลา อ่า ปลายนานะครับเพราะว่าปลาปลายนานี่มันสิ เป็นปลารวม ปลาสะนี่มันสิเป็นปลา ถ้าบ่แม่นปลาเลี้ยงนี่เป็นนี่เป็นสะปลาธรรมชาติ มันก็เลยค่อนข้างที่จะกินยากนะครับโอ้ปลาข้อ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  จุ๊บ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เงี้ยก็ นิ่งอยู่ครับบ่ฮอดบ่ตอด บ่กัดเหยื่อเลย อึ๊บ สุดยอดสมคำล่ำลือ ที่จริงปลาในคลองนี่มันจะกินดีนะครับนะแต่ไม่ค่อยมีคนมาตึกเท่าไหร่หรอกเพราะว่า มันต้นไม้ไม่ลาย ตึกไปเวลามันติดมามันก็เสียเวลา ดึงตัวนึงมันก็แตกมันตกใจมันก็แตก ง่าย ตอดดีแต่ เกาะหญ้าตลอดนะครับมันก็ตกใจมันก็แตกไป ปลาน้อยเล่นเบ็ดนะครับรุด นะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ท้องไร่ท้องนานะครับความอุดมสมบูรณ์ ของจังหวัดสกลนครเฮานะครับ ก็มาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนะ ก็ ถือว่ามื้อนี้ก็ สมมาพาควรละนะครับ ก็ บ่ได้หลายก็ได้พออยู่พอกินก็พอนะครับ มันสายแล้วเนี่ยปลามันก็ ปลาใหญ่มันก็เริ่มเข้าป่าเข้าอย่างละ ก็เลย มีแต่ปลาน้อยล่ะมันเล่นเบ็ดมันก็ ตึกไปก็เสียเวลาซื่อๆขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล สวัสดีครับ หลังจากที่ตึกนองนี้นะครับนะ ก็ได้อยู่ ห้าตัว นี่ตัวใหญ่ๆนะครับ คุ้มนะครับมันโมเมนต์ปลา ปลายหน้านะครับ เป็นปลาใหญ่เลยนะครับ ต้องใช้ฝีมือค่อนข้างที่จะใช้ฝีมือนะครับ เป็นปลาเข็งใหญ่นะครับตัวเท่า สองนิ้วครึ่งสองนิ้วครึ่ง แต่ธรรมดาละการทำมาหากินครับมันต้องมี มือได้มือบ่ได้นะ ไปเดี๋ยวสิย้ายหนองไปตึกบางอื่นลงเบิ่ง หนองนี้ประมาณ